บอสบิ๊กบอกว่าเขาเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย แต่บอกเลยว่าเพลงนี้บอสบิ๊กร้องได้กินใจแล้วก็เพราะมากๆเลย กินใจจนกระทั่งแบบว่า FC ด้านหน้าเวที พากันร้องไห้หลายคนเลยค่ะ ด้วยความซึ้งกับเพลงนี้แหละ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ของโตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลยค่ะ เพลงนี้นั่นชื่อว่าเพลงยิ่งกว่าเสียใจค่ะ บอสบิ๊กถ่ายทอดเพลงนี้ได้แบบว่าโอ้แบบซึ้งจริงๆนะ ก็ไม่รู้ว่าด้วยความที่เราเป็นคนฟังแล้วพอฟังเพลงเนี้ยมันนึกไปตามเนื้อเพลงหรือเปล่า พอนึกไปตามเนื้อเพลงแล้วมันอาจจะมีบางส่วนบางช่วงบางตอนบางเรื่องบางราวที่ มันเห็นเรื่องราวผ่านบทเพลงนี้ไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมาของบอสบิ๊กหรือเปล่า FC หลายๆ คนที่ติดตามบอสบิ๊กมานาน ก็ด้วยความที่แบบเอ็นดูสงสารแล้วก็ชื่นชมในการ วางตัวการทำงาน การพูดการจาการเป็นผู้นำและก็หลายๆ อย่างเลยการ entertain และที่สำคัญนะคะ คือบอสบิ๊กไม่เคยเอากำแพงมาขวางกั้นระหว่างตัวของเขาและก็ FC เลย แบบนี้ไง FC ถึงได้รักแล้วก็เอ็นดูเขามากขนาดนี้ โดยเฉพาะ FC แบบว่า รุ่นวัยทำงานวัยทำงานขึ้นไปจนถึงวัยผู้หลักผู้ใหญ่เลยแหละ เพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นวัยรุ่นสร้างตัว เป็นแบบอย่างที่ดีไงทุกคนให้กับหลายๆคนเลย เรื่องราวที่ผ่านมาแน่ทุกคนอ่ะมันมีเรื่องราวมีอดีตแหละนะคะ มีอดีตกันทุกคนเป็นอดีตที่มีทั้งสุขแล้วก็มีทั้งทุกข์มีทั้งสมหวังแล้วก็มีทั้งผิดหวังกันทั้งนั้น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกเป็น คนมีชื่อเสียงไงมี FC มีคนติดตามเยอะแยะมากมาย ซึ่งเรื่องราวเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์มาด้วยกันกับ FC ที่ติดตามเขามานาน เรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวที่มันยังอยู่ในความรู้สึกของ FC พอเวลามีอะไรที่แบบมาสะกิดหน่อย มันก็ทำให้ FC แบบรู้สึกนึกถึงไปถึงสิ่งที่มัน เรื่องราวที่มันทำให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละอาจจะมีสะดุดบ้าง FC ก็เลยสงสารแค่นั้นเอง และเพลงยิ่งกว่าเสียใจเนี่ยโอ้ยแบบ บอกได้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ถ่ายทอดออกมาได้แบบเพราะจริงๆนะ คือเพลงนี้ บอสบิ๊กนะคะร้องได้เพราะจริงๆใครรู้สึกแบบเดียวกับฟ้าบ้างนะคะถ้าเกิดรู้สึกแบบเดียวกันให้เขียนมาใต้คลิปด้วยนะคะว่าคุณชอบเพลงนี้หรือเปล่าที่บอสบิ๊กนะคะถ่ายทอดออกมาสำหรับความรู้สึกของฟ้าคือฟ้าชอบจริงๆนะมีความรู้สึกว่าพอฟังแล้วอ่ะ มันทำให้นึกภาพตามได้อ่ะคือเป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวถ่ายทอด ความรู้สึกผ่านเสียงเพลงออกมาแล้วแบบได้ดีอ่ะซึ่งอย่างที่บอสบิ๊กบอกแกเป็นนักร้องได้ร้องเพลงได้นิดหน่อยแต่นะคะหลายๆเพลงเลยที่บอสบิ๊กถ่ายทอดออกมาแล้วทำให้เราอินไปด้วยแล้วเราก็ชอบไปด้วย อย่างเพลงที่แบบเพลงเร็วๆเพลงสนุกสนานแกก็ถ่ายทอดได้ตามบุคลิกของแกที่เป็นคนขี้เล่นแบบไม่ได้ห่วงแบบเสียงจะต้องแบบมาหล่อมาดีอ่ะแต่แกเน้นการ entertain ผู้ชมด้านหน้าให้ FC ด้านหน้าได้สนุกสนานกันคือไม่ได้เน้นหล่อไม่ได้เน้นแบบเสียงต้อง perfect ไงแต่ว่าเน้นว่าข้างหน้าจะต้องแบบมีรอยยิ้มแล้วก็ม่วนๆนี่แหละค่ะคือคนที่เข้าถึงศิลปะทางด้านนี้มันเหมือนกับดาราที่คนสวยๆคนหล่อๆแต่พอเวลาจะต้องรับบทบาทไหนที่แบบมันอาจจะทะเลนบ้างอาจจะติ๊งติ๊งตองตองบ้างเขาสามารถที่จะ ทำมันได้ให้เราอินไปตามตัวละครนั้นๆโดยที่ไม่ได้มายึดติดกับว่าฉันจะต้องหล่อฉันจะต้องสวยอยู่ตลอดเวลาบางครั้งออกมาไม่ได้สวยไม่ได้หล่อเลยแต่ว่า คนดูหรือผู้ชมน่ะอินไปตามบทบาทนั้นแล้วเขาก็ชอบไง แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำให้ทุกๆเวทีอ่ะคือมัน มีความสนุกสนานแล้วก็น่าประทับใจในแต่ละเวทีเขาจะคืนกำไรให้กับคนดูในรูปแบบที่มันต่างกันคือมันเป็นอะไรที่คนดู ได้มีรอยยิ้มได้มีเสียงหัวเราะไงทุกคนคือมาฟังเพลงแล้วมันมีทั้งซึ้งทั้งสนุกแล้วก็ยังมีได้ขำขันกันมันเป็นการ entertain แบบในช่วงของโจ๊กอะ ในการเล่นตลกไปในการโชว์นั้นด้วยเวลามันก็จำกัดถูกไหมคะเพราะงั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของพวกเราเนี่ยแหละค่ะใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าและก็มีประโยชน์ที่สุดเลยเวลาเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะเขาสามารถมอบให้ทั้งเสียงเพลงที่ สนุกสนานซึ้งๆและก็ตลกโปกฮาไปในนั้นด้วยนี่แหละค่ะสุดยอดมากๆและในเพลงนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ก็ทำให้ FC ด้านหน้าน้ำตาไหลพรากกันเลยทีเดียวแล้วผู้ชายคนนี้ทำไงคะเอากระดาษทิชชู่ให้ซึ้งกันไปตามๆกันมันน่าประทับใจแล้วฟ้าก็เชื่อว่าบอสบิ๊กเองก็ประทับใจ ในความรักความเอ็นดูของทุกๆคนเลย และ FC เองก็เหมือนกันค่ะนะคะ คือเอ็นดูและก็สงสารผู้ชายคนนี้ เอาเป็นว่านะคะ เราก็ support กันไปค่ะ ต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกัน
อย่าให้หลายมันผู้ให้ อย่าเบมันผู้ให้ <laughs> ขอบพระคุณมากมายนะครับ อันนี้กระไดให้น้ำมูกระไดโอ้ย จะมาให้มาห่วงยังดอกซื้อบัตรเขามาให้ให้ยังดอกนี่ เอาเบียร์มากินมันก็ดู นั่งเมาอยู่นี่ละเฮ้ามันให้สักกันยังยังอยู่เลยนะ ข่อยมาสร้างความสุขก็เลยกลายเป็นสร้างความทุกข์ตีใหญ่ น้องเบนให้เบิ้งว่าน่ะพี่น้องเพิ่นให้นั่นน่ะท้ายเข้าไปท้ายทอดสูเข้าไปท้ายข่อยไปลงคลิปเลี้ยวเด้อซูมือนี่เฟซบุ๊กห้องเล่นห้องตั้งแต่เงินเด้การเล่น Facebook ทุกวันนี้อย่าเล่นเฉยๆแค่เราโพสต์เราก็มีรายได้นะครับผมคือจากว่าเบิ้งคอนเสิร์ตนี่ไปเบิ้งล่ำหยอกล่ำแย่ไปเบิ้งมันแค่นี่ท้ายเข้าไปเลยลงคลิปเลี้ยวไปเลยเดือนละ 3-4 หมื่นเก่าไปตัวเขาเฮ็ดกับเบิดบ้านเบิดเมี่ยงอยู่แหมนะครับผมนั้นอย่าลืมนะครับผมประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องไปน้ำแน่ แต่ว่าเวลาถ่ายคลิปแล้วแต่งหน้าก่อนถ่ายเริ่มเป็นตะย่าน เฮียข่อยออกเด้อข่อยบ่ได้ให้เด้อ อยู่จังสี่ละอีแม่เอ้ยอยู่น้ำลูกเต่าเดาดากเดาไปเดามาเดาเล่นในหัวเดาแต่ลูกสองคนผุนนาฬิตาตัวเกี่ยวกันได
<laughs> เป็นช่วงเพลงนี้แหละนะคะ จริงๆแล้วมันก็พอเริ่มต้นมานี่ FC ก็เริ่มแบบ มองหน้าบอสบิ๊กตอนอยู่บนเวที แล้วพอมองหน้าแล้วมันก็แบบ เหมือนตกเข้าไปอยู่ ในบทเพลงนี้ในเนื้อเรื่องในเรื่องราวนี้ แล้วบอสบิ๊กก็โอ้โหถ่ายทอดซะแบบ อินไปตามๆกันนะด้านหน้าเวทีอ่ะหลายคนเลยนะคะที่แบบว่าร้องไห้ แล้วแกก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนแบบว่าเอ้ยอย่าร้องไห้อะไรแบบเนี้ยก็มีการชวนพูดชวนเล่นให้ทุกคนแบบออกมาจากอารมณ์ตรงนั้นเพราะว่าส่วนตัวของบอสบิ๊กเองแกก็ก้าวข้ามผ่านในเรื่องราวที่มันหนักๆมาแล้ว เพราะงั้นอย่าง FC ที่แกรักและก็ นับถือเนี่ยก็ไม่อยากให้จมอยู่กับความรู้สึกอะไรที่มันเศร้ามาสนุกมาม่วนกันอะไรแบบนี้แหละค่ะ เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะเรา support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ